สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องผู้กำกับโจ้มาอัปเดต น้องสาวแม่อดีตผู้กำกับโจ้เข้าให้ข้อมูลอัยการตลิ่งชัน บอกที่บ้านอยากหันเข้าทางธรรมแล้วอุบไม่ตอบปมเข้าข่ายพรบอุ้มหาย วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องสาวและแม่ของพันตำรวจเอกทิติสรร อุทธนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้พร้อมด้วยทนายความ เดินทางเข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อพนักงานอัยการที่สำนักงานการสอบสวนสำนักงานอัยการสุดุสดุดอาคารถนนบรมราชนี ทั้งสองสวมชุดสีดำและมีสีหน้าเรียบเฉยโดยน้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้กล่าวเพียงสั้นๆว่าวันนี้มาให้ปากคำกับท่านอัยการและเมื่อถูกถามถึงความกังวลเกี่ยวกับคดีเธอตอบว่า ตอนนี้ทางบ้านอยากเข้าทางธรรมแล้วและก็พร้อมให้ความร่วมมือกับทุกฝ่าย สำหรับการประชุมของคณะอนุกรรมการกลั่งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายเมื่อวานนี้ มีข้อสรุปเบื้องต้นว่าการเสียชีวิตของอดีตผู้กำกับโจ้ยังต้องรอผลชันสูตรจากทั้งสองโรงพยาบาล รวมถึงผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนจะพิจารณาดำเนินการตามกฎหมายต่อไป เมื่อถูกถามว่าครอบครัวมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้น้องสาวของอดีตผู้กำกับโจ้กล่าวว่า ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าพยานหลักฐานเป็นอย่างไร ส่วนประเด็นที่มีรายงานว่าอดีตผู้กำกับโจ้อาจถูกทำร้ายร่างกายในเรือนจำซึ่งเบื้องต้นพบว่ามีมูลและอาจเข้าข่ายความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย นั้นเธอกล่าวว่ารายละเอียดยังขอลงไม่ลงดีเทลขอให้อยู่ในกระบวนการ ด้านกำหนดการพิธีศพเมื่อถูกถามว่าครอบครัวจะดำเนินการอย่างไรต่อและยังยืนยันหรือไม่ว่าจะไม่ประกอบพิธีเผาศพเธอกล่าวว่า เบื้องต้นทางครอบครัวเราได้คุยและคิดกันเอาไว้แล้วว่าจะดำเนินการอย่างไร หากได้วันแล้วจะแจ้งอีกครั้ง ทนายความของครอบครัวกล่าวถึงผลชันสูตรจากภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ว่า ตอนนี้ผลชันสูตร ทางเรายังไม่ได้รับแจ้งมาให้รอที่ทางพนักงานสอบสวน ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีเจษฎาสวยสมผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยว่า ขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานในทุกประเด็นอย่างครบถ้วน และอยู่ระหว่างการส่งมอบให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองข้อเท็จจริงซึ่งมีอัยการเป็นประธานของชุดคดี โดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าคดีนี้จะเข้าข่ายพรบอุ้มหายหรือไม่ เบื้องต้นมีรายงานว่าผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์บางส่วนเริ่มทยอยออกมาแล้ว แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากเป็นข้อมูลสำคัญในคดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ยังต้องรอได้แก่ผลชันสูตรพลิกศพคลิปเสียงสนทนาระหว่างการเยี่ยมญาติ และกล้องวงจรปิดภายในเรือนจำซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่ได้ส่งกลับมา โดยในการตรวจสอบคลิปเสียงนั้นจำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเป็นไฟล์สมบูรณ์หรือไม่และมีการตัดต่อดัดแปลงหรือไม่ สำหรับคดีการทำร้ายร่างกายในเรือนจำเจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วและอยู่ระหว่างการสรุปข้อมูล มีรายงานเพิ่มเติมว่า เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพนักงานอัยการได้เรียกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว เข้าให้ข้อมูลเพิ่มเติมเช่นกันขณะที่เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงอยู่ระหว่างตรวจสอบและสืบสวนในรายละเอียดของคดีนี้ต่อไป ถ้าเรื่องนี้มีความคืบหน้าจะรีบมาอัปเดตนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ